สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั้งหลายค่ะ มาดูผีเสื้อสวยๆกันค่ะ ดูสิคะ ผีเสื้อเยอะมากเลย เขาจะบินอยู่ตามป่านะคะพี่น้อง ตัวขาวๆลายสวยมาก นี่พอเราจะเดินไปใกล้ๆเนี่ยพี่น้องเขาก็จะบิน เห็นไหมคะ สวยมากเลย เยอะเยอะพี่น้องเยอะ เดินเข้าไปใกล้ๆเขาถึงจะบินนะพี่น้อง ดูผีเสื้อน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า สวยงาม ผีเสื้อ รดน้ำต้นไม้ค่ะ ดูผีเสื้อด้วย สวยงามมากเลย โอ้ย ยุง อ๋อ ยุงพี่น้องเอ้ย เป่ายุงไม่ให้มันกัด น้องมองเห็นผีเสื้อไหม ดูสิ ผีเสื้อเยอะมาก ผีเสื้อขาวตัวเล็กๆอ่ะ ดูเขาบินกันดิ ไล่จับกัน โอ้ย ฝั่งนี้ยิ่งเยอะพี่น้องดูดิ สวยงามมากเลยค่ะ น้ำมะละกอนิดนึง รดน้ำต้นไม้พี่น้อง ดูผีเสื้อในสวน สวยงาม เยอะเยอะพี่น้องเยอะ บินกันให้ว่อนเลย นี่ต้นทุเรียนนะคะ มีทุเรียนด้วยนะในสวน ในสวนกล้วยก็มีทุเรียนด้วย อันนี้พริกจะพริก โอ้ ตัวนี้สวย ตัวนี้ใหญ่